วิธีออกจากภาวะจำยอมนะคะ ใครที่ตามดูคลิปครูหลายๆคลิปจะได้ยินคำนี้นะคะคำว่าภาวะจำยอมหมายถึงผู้หญิงบางคนที่ ถูกทำร้ายจิตใจอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเจ็บช้ำน้ำใจแต่ไม่สามารถที่จะ เลือกได้ไม่มีทางเลือกต้องจำยอมจำนนเช่นสามี มีสองบ้านโดยไม่ต้องขอเลยเขามีอีกบ้านหนึ่งบางทีเขาพาผู้หญิงคนนั้นออกนอกออกงานออกอะไรแล้วเธอต้องอยู่อย่างไร้ตัวตนอยู่อย่างไม่ได้รับเกียรติ แต่เธอก็ไปไหนไม่ได้ เหตุผลที่ผู้หญิงคนหนึ่งกลายเป็นคนที่อยู่ในภาวะจำยอมนั้นเกิดจาก ความเสียสละค่ะความดีเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้ทำให้เรานั้น บางทีคนเขาก็ไม่ได้เขาเรียกนะไม่ได้เห็นในความดีของเรานะคะ ผู้หญิงบางคนยอมสละตัวเองมีเงินเดือนครึ่งค่อนแสนนะคะรายได้ดีทีเดียวล่ะแต่อยากให้ลูกออกมามีคุณภาพอยากให้ลูกเติบโตมีคุณภาพเธอลงทุนลาออกจากงานมาเลี้ยงลูกเป็นแม่บ้านเต็มตัวค่ะ กว่าลูกจะโตจนเรียนหนังสือเข้าประถมมัธยมนะคะมัธยมต้นมัธยมปลายจนถึงมหาวิทยาลัยเนี่ยมันใช้เวลานานเป็นหลัก10ปีนึกออกไหมลูกกว่าจะจบปริญญาตรีเนี่ยก็เท่าไหร่ละ20ปี การที่ผู้หญิงคนหนึ่งลาออกจากการทำงานแล้วมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวทุ่มเททั้งดูแลบ้านให้เป็นบ้านดูแลความสะอาดหุงหาอาหารเลี้ยงลูกสอนการบ้านลูกการที่จะสร้างเด็กคุณภาพขึ้นมาหนึ่งคนนั้นเธอต้องเสียสละทุกอย่าง จนแม้กระทั่งความสามารถในการหาเลี้ยงชีพนอกบ้านนึกออกไหมคะพอลาออกมาปั๊บอยู่บ้านก็จะต้องรอรับเงินจากสามีซึ่งถ้าเทียบกับ สิ่งที่เธอทำแรงงานที่เธอลงนั้นส่วนใหญ่ไม่มีใครได้ค่าแรงคุ้มค่ะเพราะเธอทุ่มเทเกินกว่าที่สามีจะไปจ้างทุกๆคนมาทำงานทุกอย่างที่ภรรยาทำได้ ทีนี้เหตุไฉนเธอจึงสูญเสียความสามารถตรงนี้ไป เพราะว่าการที่มาเป็นแม่บ้าน full time ดูแลลูกตลอดเวลาเพื่อนฝูงไม่มีเวลาไปเจอนะคะ เช้าขึ้นมาเนี่ยคือตื่นก่อนนอนทีหลังนะ กว่าแต่ละคนจะจัดการลูกทั้งลูกทั้งสามีตามล้างตามเช็ดตามในทุกๆอย่างเนี่ยเวลาของเขาเดินเร็วมันหมดเร็วมากนะทำให้เธอเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะไปเสริมทักษะต่างๆนะคะ แล้วก็พอมาอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะมันเปรียบเสมือนกับพอเธอไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้านมันเปรียบเสมือนคนที่ถูกพยุงเป็นระยะเวลานาน คนที่ถูกพยุงเป็นระยะเวลานานจะอ่อนกำลังค่ะ หมายความว่าอย่างนี้ค่ะคุณจะยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดนะคะ คนที่ ว่ายน้ำ ใครเคยไปว่ายน้ำไหมคะ เวลาเราว่ายน้ำอ่ะ เราลงไปว่ายน้ำแล้วเราขึ้นมาจากสระ สิ่งที่เรารู้สึกเป็นยังไงคะ สิ่งแรกที่เรารู้สึกตอนขึ้นมาจากสระ เรารู้สึกเวลาเดินมันยังไง ตึง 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 เรารู้สึกว่าตัวหนักขึ้นค่ะ ตัวเราหนักขึ้นหลังจากที่เราว่ายน้ำไปสักพักใหญ่สักประมาณครึ่งค่อนชั่วโมง เหตุผล เอ๊ะ หรือว่าเราอมน้ำ หลายคนสงสัย หรือว่าอมน้ำมันก็เลยหนักขึ้น จริงๆแล้วเราไม่ได้หนักขึ้นมากขนาดนั้น ไม่ได้อมน้ำขนาดนั้น แต่ที่เรารู้สึกว่าตัวเราหนักมาก เพราะว่าตอนที่เราอยู่ในน้ำนั้นสายน้ำมันพยุงเราค่ะ มันพยุงเราทำให้รู้สึกเบาสบาย นี่เหตุผลที่คนตั้งครรภ์ออกกำลังกายชนิดอื่นไม่ได้แต่ว่ายน้ำได้ เพราะว่ามันแบบพยุงใช่ไหม ทีเนี้ย พอขึ้นมาจากน้ำเนี่ย มันต้องใช้กล้ามเนื้อเดินด้วยตัวเอง หลังจากที่เราถูกพยุงมาสักพัก เราจะรู้สึกว่าตัวมันหนัก อีกตัวอย่างนึงที่เห็นได้ชัดสมัยก่อนเนี่ยคนอาอึ้มอะไรทั้งหลายชอบใส่สนับเข่านะคะ ตอนหลังแพทย์ไม่แนะนำให้ใส่สนับเข่าสนับตัวพยุงหลังอะไรก็ตามเนี่ย พวกนี้มันเป็นยางยืดแล้วใส่แล้วมันกระชับแล้วมัน support เนี่ยนะ มันพยุงกล้ามเนื้อ มันพยุงกล้ามเนื้อ ทำให้แบบพอกล้ามเนื้อมันถูกพยุงเนี่ย พอเวลาถอดออกเนี่ย กล้ามเนื้อจะมีแรงลดลง นี่คือเหตุผลที่แพทย์ไม่แนะนำให้ใส่ตัวพยุง ยกเว้นว่าจะได้รับการบาดเจ็บจริงๆนะคะ หรือคนที่ใส่เฝือกนะใส่เฝือกไประยะเวลานานมันถูกจำกัดการเคลื่อนไหวถูกไหม พอถูกจำกัดการเคลื่อนไหวแล้วเป็นยังไงคะ เคลื่อนไหวน้อย การไหลเวียนไม่ดี พอใส่เฝือกไปปั๊บ ผ่าเฝือกออกมาขาข้างนั้น ลีบค่ะ จริงๆ ขาข้างนั้นลีบเล็กลง เหมือนกันเลยค่ะ <coughs> เหมือนกับที่แม่บ้านเนี่ย คุณแม่บ้านเนี่ย ได้รับการ support จากคุณพ่อบ้านเอาเงินมาให้เธอไม่ต้องออกไปทำงาน เธอไม่ต้องออกไปทำงาน ไม่ออกไปทำงาน แต่จริงๆงานที่บ้านหนักกว่านั้นนอกบ้านนะคะ เหนื่อยและหนักกว่า เพียงแต่ว่าเธอสูญเสียความสามารถในการทำงานนอกบ้าน เธอไม่รู้ว่าโลกภายนอก โลกสำนักงานเนี่ย อะไรๆมันเปลี่ยนไปถึงขนาดไหนแล้ว อุปกรณ์สำนักงานทุกอย่าง เทคโนโลยีนะคะ ความรู้อะไรต่างๆที่อยู่ในโลกธุรกิจเนี่ย มันหายไปหมดแล้ว มันมีแต่ว่าเลี้ยงลูก สื่อการสอน สอนลูกโฟนง phonics ให้ลูกออกเสียงนู่นนี่นั่น คือมันอยู่ เขาแค่ว่าเขาไปอยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง เป็นโลกของแม่บ้าน ทำให้เขาสูญเสียความสามารถในการหาเงินนอกบ้าน พอนานวันเข้าเนี่ย เลี้ยงลูกไปจนลูกโตขึ้นเรื่อยๆ พอลูกเข้ามหาวิทยาลัย พอลูกเริ่มพึ่งพาตัวเองได้ เริ่มแบบว่าไม่ต้องไปรับไปส่ง เขาสามารถนั่งรถเอง นั่งรถไฟฟ้าเอง หรือบางคนเนี่ยพ่อออกรถ ขับรถเองได้อะไรได้แล้วเนี่ย ครั้นคุณแม่ จะกลับไปทำงานอีกครั้ง มันยากแล้วค่ะ มันยากแล้ว เพราะว่ามันเหมือนกับคุณออกมาจากวงการนานเกินจนแม้กระทั่งจะกลับไปสมัครงานเขายังมีระบุด้วยนะว่าอายุไม่เกินจุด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 กว่าลูกจะเข้ามหาลัยอายุเกินยังเกินแล้ว และนี่คือเหตุผลที่พอไม่มีอาชีพนอกบ้านหาเงินนอกบ้านเองไม่ได้ทำให้เธอกลายเป็นรู้สึกว่าตัวเองต้องพึ่งพาสามี ความนับถือตัวเองต่ำลง ความมั่นใจในตัวเองต่ำลง จริงๆ ถ้าเรานับถือตัวเอง ถ้าเรามั่นใจในตัวเอง เราจะรู้เลยว่าไอ้งานที่เราทำ7อย่าง8อย่าง10อย่างนู่นนี่นั่นในบ้านแต่ละวันเนี่ย ถ้าสามีเอาเงินไปจ้างคนอื่นมาทำแทนคุณเขาจ้างไม่ไหวค่ะ ทีนี้แล้วพอเราทำงานนอกบ้านไม่ได้เนี่ย พอถึงจุดหนึ่งเขานอกใจ เขามีบ้านที่สอง เขาจึงไม่เกรงใจเรา เพราะเขาถือว่าอ้าวอยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ไปสิ เธอจะไปไหนได้ล่ะ นี่คือเหตุผลที่ทำให้เรานั้นไปไหนไม่ได้ เพราะเราไม่มีศักยภาพในการเอาตัวรอด แต่ยุคนี้ปัญหาของท่านจะหมดไป ถ้าเรารู้จักใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ นั่นก็คือเราจะต้องมี แต่อันดับแรกต้องมี growth mindset ก่อน ต้องมีความเชื่อก่อน มีความเชื่อก่อนว่า เฮ้ย เราดีขึ้นได้ เราดีขึ้นได้ เราพัฒนาได้ อย่าคิดว่า โอ๊ย ฉันเป็นแม่บ้าน ฉันอยู่บ้านเลี้ยงลูกมาตลอด ฉันคงทำอะไรไม่ได้แล้ว ฉันคงศึกษาหาความรู้อะไรไม่ได้แล้ว No อย่าไปคิดอย่างนั้น แล้วเชื่อไหมว่าโลกเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไป สมัยก่อนเนี่ยแม่บ้านจะออกมาทำธุรกิจเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ คุณจะทำธุรกิจคุณจะขายข้าวขายของคุณต้องไปหาสินค้า มีสินค้าสมมติคุณอยากจะขายอาหาร คุณทำน้ำพริก คุณทำอะไรอร่อย คุณอยากจะเปิดร้านขายอาหาร ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยคุณแม่บ้านไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ต้องเอาเงินไปเช่าร้านเขาเสียค่าเช่าเดือนละเป็นหมื่นๆแล้วก็ต้องจ่ายล่วงหน้า2เดือน3เดือนค่าส่วนกลางค่าน้ำค่าโอ้โฮเยอะแยะไปหมดต้นทุนมันสูงมากๆส่วนใหญ่แล้วร้านค้านะเท่าที่ครูได้ยินจากประสบการณ์พวกนักเรียนที่ทำธุรกิจอะเขาจะเล่าให้ฟังว่าธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยนะต้นทุนหลักๆเนี่ยคือค่าเช่าค่าเช่าเป็นอะไรที่แบบต้นทุนสูงมากนะคะแต่เดี๋ยวเนี้ยธุรกิจหลายๆธุรกิจเนี่ยเริ่มเอาตัวเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถเปิดร้านขายอะไรก็ได้โดยไม่ต้องมีหน้าร้านคุณอาศัยเปิดเพจ แต่เปิดเพจเราก็ต้องไปหาความรู้ทำคอนเทนต์ก็ต้องไปหาความรู้ตัดต่อวิดีโออย่างที่ครูทำอยู่เนี่ยคุณก็ต้องไปหาความรู้ก็ต้องรู้ว่าอ๋อใช้แอปอย่างนี้ๆตัดต่ออย่างนี้อย่างนี้อะแล้วก็ boost post ยิง ad คือของพวกเนี้ยสมัยเนี้ยมันดีมากๆเลยเราสามารถหาได้จาก YouTube สอนโน่นสอนนี่สอนนั่น เราต้องเปิดใจกว้าง นะคะ ว่าเฮ้ยเราสามารถเรียนรู้ได้ทักษะต่างๆ แล้วฝึกที่จะพึ่งพาตัวเอง เราจะได้ไม่เป็นของตาย เราจะได้ไม่สิ้นไร้ไม้ตอกนะ พึ่งพาตัวเองในเกือบทุกๆเรื่องนะ ผู้หญิงหลายคนไม่ยอมหัดขับรถ ไม่กล้าขับรถ รอแต่คุณผู้ชายขับให้ แล้วบางทีเราจะไปไหนเราก็ไม่มีปัญญาไป เขาไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยเราก็ต้องนั่งจ่องอย่างเงี้ยเราไปไหนไม่ได้ เราไม่มีสิทธิ์ไปไหนเลย เพราะเราขับรถไม่เป็น ผู้หญิงหลายคนขับรถเป็นตอนสามีนอกใจตอนฟ้องตอนหย่าแล้ว เพราะเธอกลับมาพึ่งตัวเองเปลี่ยนหลอดไฟได้ขับรถได้อะไรได้ เราต้องพึ่งพาตัวเองได้ และอย่าลืมพัฒนาตัวเอง การศึกษานะ อ่านหนังสือเยอะๆ รู้ว่าโลกไปถึงไหนแม่ค้าออนไลน์หลายคนเคยเป็นแม่บ้านมาก่อนค่ะ เลี้ยงลูกอย่างเดียว แล้วเธอก็ค่อยๆศึกษา ลองผิดลองถูกหาสินค้ามาขายนู่นนี่นั่น มันจะต้องค่อยๆเรียนรู้แล้วปรับตัวเป็นระยะๆนะคะ ตั้งแต่ลูกยังเล็กๆเลยเวลาลูกหลับเราก็เรียนรู้ ลูกหลับเราก็เรียนรู้ ลูกไปโรงเรียนเราก็เรียนรู้ อย่าทำแต่งานบ้าน อย่ามากลัวแต่โอ้ทำละเอียดรีดเสื้อละเอียดทุกอย่างนะแล้วเราลืมไปว่าเฮ้ยเราจะต้องมีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องทำไมต้องต่อเนื่องเพราะการพัฒนาตัวเองมันไม่ใช่ฝึกวันนี้เก่งพรุ่งนี้ ครูเนี่ยกว่าจะตัดที่ทุกวันนี้เห็นว่ามีครูมีคลิปบ่อยๆได้เนี่ยเมื่อก่อนครูคนก็งงเอ๊ะทำไมครูตอนนี้คลิปครูออกมาเยอะแยะเมื่อก่อนทำไมไม่เห็นมี เมื่อก่อนครูยังตัดต่อคลิปไม่เป็นครูยังอัดวิดีโอทำแบบนี้ไม่เป็นแต่พอครูทำเป็นแล้วโอเคก็ค่อยๆเห็นว่าใช้เวลานานกว่าจะทำเป็นกว่าจะรู้ว่าอ๋อมันต้องอย่างนี้เช่นกันค่ะเพื่อนๆนะคะ คุณแม่บ้านทั้งหลายที่เคยทำไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ยเราอาจจะมีเพื่อนเก่าบ้างเพื่อนสมัยเรียนที่เขาทำงานออฟฟิศที่เขารู้จักโลกออนไลน์เราให้เขามาสอนนัดเจอเพื่อนบ้างออกไปหาสังคมบ้างไม่ใช่วันๆนึงเป็นแม่บ้านแล้วไม่ได้เจอโลกภายนอกเลยไม่ใช่ค่ะต้องเจอเพื่อนบ้านเพื่อนบ้างแล้วก็คุยว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเข้าไปถึงไหน แล้วตามให้ทัน ตามให้ทันเตรียมพร้อมพัฒนาตัวเองมีความรู้ความสามารถตัดวิดีโอเป็นโน่นนี่เป็นทำโพสต์เป็นทำคอนเทนต์เป็นเปิดเพจเป็นนะคะเขียนบล็อกอย่างน้อยเขียนบล็อกสร้างตัวตนอะไรก็ได้เพื่อให้เรามีตัวตนขึ้นมามีความรู้มีเขาเรียกนะ มีจุดขายมีความสามารถเฉพาะทาง เพราะว่าถ้าหากวันใดวันหนึ่ง สามีเห็นเราเป็นของตายเห็นเราแบบว่าไม่มีทางไปเขาไปมีคนอื่นเราจะได้ move on แล้วก้าวออกไปได้เราจะได้ไม่ต้องมาจำนนยอมจำนนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีทางเลือกเพราะว่าเราจะหาเงินเป็นเราจะรู้ว่าอ๋อการแม่ค้าออนไลน์หลายๆคนนะ เรียกว่าพอยืนด้วยตัวเองได้ ไม่ถูกโขกสับอีกต่อไป หลายคนนี่เลยเลิกกับสามีแล้วรวยกว่าสามีด้วย สมัยนี้นะจริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเราถ้าตั้งใจทำอะไรเนี่ย ไม่แพ้ชาติใดในโลก เราต้องฝึก อย่าไปกลัวความสำคัญนะไอ้เรื่องความยากง่ายของการพัฒนาตัวเองของการที่จะลุกขึ้นมายืนด้วยตัวเองได้ ไม่ใช่เกี่ยวกับความยาก การที่จะลุกขึ้นมา ผู้หญิงเราจะยืนลุกขึ้นมายืนและมีทางเลือกมีความเข้มแข็งได้นั้น มันไม่ได้อยู่ที่ความเก่ง แต่มันอยู่ที่ mindset หรือว่าชุดความคิดหรือว่าทัศนคติ เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าโอ้ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลัง เราคงทำอะไรไม่ได้หรอกเรางานนี้เป็นงานของผู้ชายอย่างหลายคนบอกว่าการเปลี่ยนหลอดไฟเป็นงานของผู้ชาย จริงๆมันเกิดจาก mindset ที่เราคิดเอาไว้ว่าผู้หญิงคงไม่มีปัญญาเปลี่ยนหลอดไฟ และครูเชื่อว่าผู้หญิงหลายคนที่เลิกกับสามีแล้ว หย่าแล้วนะคะ เปลี่ยนหลอดไฟเป็นทุกคน หรือผู้หญิงหลายคนไม่ยอมขับรถเพราะรู้สึกว่างานขับรถเป็นงานของผู้ชาย หลายคนพอสามีมีเมียน้อยสามีเลิกกับสามีหย่าเสร็จปั๊บเธอไปเรียนหัดขับรถอยู่ๆก็ขับรถขึ้นมาเป็นเฉยเลย แล้วทำไมเราต้องรอให้เราทนทุกข์ทรมานเป็นเวลานานแล้วเราค่อยลุกขึ้นมายืนด้วยตัวเอง ผู้หญิงหลายคนกว่าจะยืนด้วยตัวเองได้นี่ต้องฟื้นมาจากโรคซึมเศร้าก่อนนะคะ คือครูต้องแบบเยียวยากว่าเขาจะแบบฟื้นมาจากอาการซึมเศร้าบางคนซึมเศร้าอยู่ 4-5 ปีนะกว่าจะฟื้นแล้วช่วงนั้นชีวิตคุณหายไปอะ ชีวิตหายไป 4-5 ปีเป็นช่วงที่แบบนอนซมแบบพ่อแม่กลุ้มใจลูกก็อุ๊ยทำไมแม่เป็นอย่างนี้เป็นซึมเศร้ากว่าจะฟื้นมาได้ เพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกคนที่เป็นแม่บ้าน full time อย่ารอให้ เกิดวิกฤตหรือเกิดอะไรขึ้น เราไม่มีสิทธิ์รู้ สามีหลายคนไม่มีบอกล่วงหน้าอีก3ปีผมจะมีเมียน้อยนะอีก5ปีผมจะทิ้งคุณไปนะ อีก4ปีผมจะขอมี2บ้านไม่มีใครเขาบอกล่วงหน้าค่ะอยู่ๆมันมาตู้มเดียวครูเชื่อว่าหลายคนที่ดูอยู่รู้เลยว่าเพราะใครเจออยู่จะรู้เลยว่าอยู่ๆมาตู้มนึงอ้าวมีเมียน้อยเลยอยู่มาตู้มนึงขอมี2บ้านเลย ฉันจะเลิกฉันจะไปไหนไม่เป็น ใช่ไหม อย่ารอให้เกิดวิกฤตแล้วค่อยลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองจงพัฒนาตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะอ่ะสำหรับใครต้องการเปิดไพ่ปรึกษาสะกดจิตให้เรารู้สึกว่าเข้มแข็งมากขึ้นสตรองมากขึ้นรักเขาน้อยลงไม่ต้องทนทุกข์ทรมานร้องห่มร้องไห้แอดไลน์มาจองเวลานะคะกับครูได้ที่ 0897456111 นะจ๊ะ